สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้โน้ตขอนำเสนอ 10 นาทีก็สวยได้ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะต้นด้วยการทา Benefit That Girls ตัวนี้เป็น Brightening Primer ค่ะ ชอบอยู่ เพราะปรับสภาพสีผิวให้ดูสว่างขึ้นนิดนึง ขอย้ำนิดนึงจริงนะคะ พอดีซื้อตัวอย่างมาทดลอง ปรากฏว่าชอบค่ะ กลิ่นหอมดีแล้วก็ทำให้เมคอัพติดทนนานยิ่งขึ้น เดี๋ยวใช้ทดลองหมดจะไปซื้อ full size ค่ะ จากนั้นโน้ตกระโดดข้ามมาที่คอนซีลเลอร์เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเวลารีบเร่ง คอนซีลเลอร์เท่านั้นที่เอาอยู่ เน้นบริเวณช่วงใต้ตาและปีกจมูก ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีริ้วรอยก็ใช้คอนซีลเลอร์กลบในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เมื่อคอนซีลเลอร์เสร็จก็ตบด้วยแป้ง two way แป้ง two way เป็นทางเลือกสำหรับสาวที่มีเวลาน้อยค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วชอบใช้แป้งฝุ่นมากกว่า ถ้าใครยังไม่เคยลองแป้งฝุ่นของ Chanel แนะนำให้ไปลองค่ะ แป้งฝุ่นที่ดีที่สุดใน3โลกจริงๆ เสร็จแล้วกระโดดข้ามสีตามาที่อายไลเนอร์กันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนของอายไลเนอร์นี้ ทักษะอยู่ที่การฝึกฝนค่ะ ฝึกเข้าไปกรีดทุกวันทุกวันเวลาว่างก็กรีดกรีดกรีด สักวันหนึ่งมันจะสวยเองค่ะ น่าจะสวยไม่สวยก็อายไลเนอร์กับคิ้วเนี่ยค่ะ2อย่าง ลืมบอกไปค่ะ ที่ออกมาทำคลิปนี้เพราะว่าอยากเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆทุกคน แต่งหน้าออกจากบ้านค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าระหว่างทางเราจะไปเจอใคร ถ้าเราไปเจอเพื่อนเรา เขาจะไปบอกต่อว่า ไม่ได้เจอกันตั้งนานสวยอยู่เลยค่ะ ถ้าเราออกไปหน้าสด ไปเดินสวนกับเพื่อนที่รถไฟฟ้า เพื่อนอาจจะไม่กล้าทักเราแล้วบอกว่าอุ๊ยโซมาแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณว่าถ้าเพื่อนๆไปบอกต่อว่า อุ๊ยเจอโนตวันนั้น แม่งหน้าโซมาแก กับวันนั้นเจอโนตแกแม่งสวยขึ้นว่ะอะไรอย่างเงี้ย นึก feel ออกปะคะ เสร็จตามมาต่อที่คิ้วเลยค่ะ ลุคนี้โนตขอเขียนคิ้วเข้มขึ้นนิดนึง เพราะว่าโนตจะทาปากแดง โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าปากสีแดงใครก็ทาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวขาว ผิวดำ ผิวสองสี ผิวช็อกโกแลต ผิวนม ผิวสว่างแบบเกาหลี ผิวดำแบบแอฟริกา ในโลกนี้มีแดงหลายเฉดค่ะ เฉพาะยี่ห้อแม็กยี่ห้อเดียวก็มีแดงเกือบ10สีแล้วค่ะ อย่าลืมไปหาลิปสีแดงที่เหมาะกับตัวเองนะคะ ค่ะเสร็จตาเสร็จคิ้วแล้วขอ contour นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าลุคนี้จะไม่ปัดแก้มเข้ม ค่ะอย่างที่บอกแก้มก็ปัดนิดหน่อยพอ แต่ถ้าใครจะปรับเปลี่ยนเป็นสีปากสีนูดก็ปัดแก้มเข้มขึ้นมานิดนึงค่ะ ถ้าทาปากนูดแล้วไม่ปัดแก้มเลยก็เชิญรับยาช่อง2ค่ะ จากนั้นอย่าลืมดัดขนตาปัดมาสคาร่าเรียบร้อย มาสคาร่าก็สำคัญค่ะทำให้ลุคดู เสร็จมากยิ่งขึ้น เพราะถ้าขนตาเรายังเป็นแป้งๆอยู่จะเหมือนประมาณว่าเราแต่งหน้าไม่เสร็จค่ะ เมื่อสักครู่ลืมปัดไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ก็ปัดกรุบกริบพอค่ะ ต่อไปขนตาปลอมใครจะข้ามก็ได้นะคะ แต่สำหรับโน้ตแล้วขนตาปลอมก็สำคัญค่ะ ส่วนเบอร์ขนตาปลอมคู่นี้จำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า กล่องทิ้งไปนานแล้ว ขนตาคู่หนึ่งโน้ตใส่ประมาณ 20 ครั้งค่ะ ขนตาปลอมคู่หนึ่งถ้าเรารักษาดีๆ สามารถใช้ได้นานค่ะ และขนตาปลอมคู่ที่โน้ตใส่นานที่สุดทำลายสถิติของตัวเองคือ 4 เดือนค่ะ ค่ะได้ยินไม่ผิด 4 เดือนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ทาสีแดงที่เรามีอยู่ ค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคนี้ 10 นาทีก็สวยได้ น้อยอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่งหน้าให้สวย พร้อมก้าวจากบ้านด้วยความมั่นใจ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคน ทุกการ repost ทุกคอมเมนต์ทั้งใน Socialcam และใน YouTube และล่าสุดโน้ตทำเพจขึ้นมาใน Facebook ค่ะ ใครว่างๆเข้ามาเม้าท์มอยกันได้นะคะในเพจค่ะ คุยกันเรื่องสวยงาม เพราะผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกคน
אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך.